เขาดูแลเราได้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยชอบ
เลิศ
ก่อนจะสนิทกันส่วนใหญ่ก็ต้องตีตีกันมาก่อน
อุ้ยชอบ
หรือถ้าเรียกเป็นตรงๆก็หัวนมหัวนมแม่งเดี๋ยวเดี๋ยวเอาคืนแต่สักพักหนึ่งไม่ไหวแล้วเลือดไหลเลือดไหลเต็มตัวเลย
ค้าเป็นเม็ดหรือยังไง
ฟิล์มเป็นคนสายทำบุญที่
ทำบุญที่จอร์จแฟร์
ทำบุญจอร์จแฟร์
แล้วที่จอร์จแฟร์ทำบุญได้ด้วยเหรอ
ไว้จะตา
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการวัยกระเตาะ อยู่กับเซฟนะครับผม
อยู่กับแอนจ้า วันนี้จะมีหนุ่มหล่อมาสองคน
ใช่รวมเป็น
สี่คน
Okay.
สวัสดีครับผมพีพีรณัฐนะครับ
สวัสดีครับผมฟิล์มธนากรครับ
สวัสดีครับผมฟิล์มรัตภูมิครับ
สวัสดีค่ะแอนนาค่ะ แล้วน้องสองคนเรียนที่ไหนเริ่มที่น้องพีก่อน
ครับผมก็ปัจจุบันนี้พี่เรียนอยู่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีภาคอินเตอร์ครับผม
แล้วเล่าล่ะ
เอ่อเรียนที่ปัญญาภิวัฒน์ครับคณะหมูกรอบ
เฮ้ย
พี่ชอบกินหมูกรอบ
อุ้ยพอโปรดิวเซอร์ก็ชอบเลยนะ
เอ่อเป็นธุรกิจค้าปลีกครับ
ค้าเป็นเม็ดหรือยังไง
คือครับปีกแล้วถูกไหมขาดน่อง
ขาดน่องแล้วก็เครื่องในครับผม
เห็นว่าเรียนแบบพิวัฒน์คือที่
เชียงราย
อ๋อเชียงรายเอ้าเราคนเชียงรายเหรอ
ใช่
หนุ่มเหนือ
สวัสดีเจ้าเออมีหน้าแบบผิวขาวผิวดี
โอเค
เอาแล้วจู่ทำไมถึงมาอยู่กรุงเทพได้
เอ่อมาฝึกงานครับ
อืมแล้วทำไมถึงมาทำงานตรงนี้ได้
เอ่อมีพี่คนหนึ่งครับผม
พี่อะไร
พี่อาลี
อ่า
พาไปแนะนำให้กับพี่โฟกครับ
อ๋อคุณโฟกใช่ไหมคุณโฟกที่แบบหุ่นดีๆใช่ปะอ๋อเรารู้จักน่ารักคนนี้นิสัยดีอ่ะมาต่อกันที่น้องพีพีแล้วน้องพีพีมาทำงานตรงนี้ได้ยังไง
ขับรถครับ
ว้าว
มาก็นั่ง บี ที เอส
โอเคโอเค
ที่เกาะช็อปตอนนั้นผมก็ลงรูปใน จีตามโซเชียลมีเดียทั่วไปแล้วทีนี้เหมือนพี่เซฟครับเข้ามาเห็น
ก็คือคุณเซฟ
อ่าใช่ครับผมเซฟสตูดิโอครับผมติดต่อมาแล้วทีนี้เขาติดต่อผ่านคุณแม่ทีนี้ก็เลยอ่าเริ่มมารู้จักเริ่มทำความรู้จักไปกินข้าวไปอะไรกันก็เลยได้เข้ามาทำงานในวงการนี่แหละครับ
อ่าใช่ก็พีพีเขาก็อยู่เป็นนักแสดงเนาะในสังกัดของของเซฟเองใช่รู้จักกันอยู่ละ
เขามีผลงานเขาด้วยนะฟ้าลั่นรักไปดูได้นะ
เออใช่ใช่ตอนเรียนนี่มีวีรกรรมอะไรที่มันเด็ดเด็ดบ้างไหม
เด็ด
ก็ต้องย้อนไปค่อนข้างจะนานอยู่นะหูตอนนี้ยี่สิบ
เราเรียนมัธยมที่ไหนนะ
เรียนมัธยมที่เซงคำเบียนครับผม
อ่า
อ่า
ต้องย้อนไปตอนมาตอนมหนึ่งมสองเนี่ยผมจำไม่ได้แล้วก็คือ
อืม
อืม
มีเพื่อนเราก็ไปคู่กัดจริงเป็นเพื่อนสนิทกันนะแต่ว่าตอนเด็กก่อนจะสนิทกันส่วนใหญ่ก็ต้องตีตีกันมาก่อน
อ่า อุ้ยชอบชอบมากแบบ
ใช่ไหม
เรื่องตีนี้ชอบใช่ไหม
คิดถึงเลยคิดถึงเสียงขวดที่แตกลงบนหัวแม่งโคตรเพราะ
ก็นั่นแหละก็ติดกัดกัดกันมาก่อนทีนี้ได้มานั่งนั่งโต๊ะเดียวกันนั่งด้วยกันเสร็จปั๊บ
อืม อืม
โต๊ะเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติของเด็กมัธยมเลยที่ว่ามันชอบแบ่งอาณาเขตกัน
อ่า ค่ะ
แบ่งกลางเสร็จปั๊บทีนี้แล้วก็เริ่มเบียดแขนมันก็เบียดเบียดเออแบบเออเบียดไปเบียดกันมาเอออะไรอย่างเงี้ย
เออเบียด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  หาเรื่องหาเรื่องแบบเบียดเบียด
ใช่ สักพักก็เลยฉุนแล้วผมก็ไปปัดดินสอมันตกเพื่อนผมก็เลยก้มก้มไปเก็บแต่
เออ
อ่า
ตอนก้มไปเก็บคงคิดว่าอย่าเอาคืนยังไงดีวะมันก็เลยก้มไปเก็บเสร็จปั๊บมันก็หัน
เฮ้อสิ เฮ้ยอย่าจับผิดเด้อ
ปึ๊ก ตอนนั้นผมเป็นนั่งเหมือนฟิล์มอย่างนี้ก็หันไปปัก
อ่า
ปักตรงไหน
เลือดก็ไหล
อ่า
ปักตรงไหน
นี่
ปักตรงอกข้างซ้ายหรือถ้าเรียกอีกเป็นตรงๆก็หัวนมหัวนม
ยื้อ
เอ้ยนี่เวลาเธอพูดถึงเรื่องเลือดฉันขอขั้นนิดนึงมีช่างแต่งหน้าคนหนึ่งชอบมากได้ยินเสียงเลือดแล้วนางจะมีความสุขเราจะ
หัวนมเลยเหรอ
happy มากชื่อพี่เก่งใน ไอ จี เขานี่
เออ
รอดอ่ะไปต่อแล้วยังไงอีก
นั่นแหละก็โดนปักเสร็จปั๊บแม่งเดี๋ยวเดี๋ยวเอาคืนแต่สักพักหนึ่งไม่ไหวแล้วเลือดมันก็ไหลแล้วตอนนั้นใส่เสื้อนักเรียนมันเป็นเสื้อสีขาวมันก็หยดจ๊อกจ๊อกจ๊อกจนแบบเพื่อนก็หันมาเฮ้ยเลือดมึงไหลเลือดไหลเต็มตัวเลยอาจารย์ก็สอนอยู่แล้วเราด้วยความแบบเป็นเด็กที่ทะเลาะทะเลาะกันอยู่เงี้ยอาจารย์ก็
อืม อืม
อ่า
อ่า
หมั่นไส้ก็ไล่เราออกไปไม่ได้ห่วงอะไรเลยทีนี้แทนที่จะไปห้องพยาบาลไปทำแผลเพื่อนก็บอก
อ่า
อืม
อย่าเพิ่งไป
ไปไหนรถไฟฟ้า
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ยังไม่กลับบ้าน
อ่า
เพื่อนบอกมานี่ก่อนเสื้อมึงเลอะเลือดเยอะมาก
เออ
ไปล้างเลือดก่อนเดี๋ยวแม่เห็น
อืม
นี่แม่รู้แล้วนะ
ใช่
อ่ะก็คือคลิปนี้ออกไปคือแม่รู้เลย
อ่า
เรื่องนี้จบแบบไหน
ก็สุดท้ายก็เดินขึ้นมาห้องเรียนตามปกติทุกคนก็อีกวันนึงก็ล้อมาว่าไอ้พีหัวนมแตกไอ้พีหัวนมแตกอะไรอย่างนี้ครับ
ของพี่แอนล่ะยังไงหัวนมมาหัวนมมายังไงอ่ะ
เรื่องยังไง หัวนมเหรอโอ้ยเสียวอ่ะมาที่น้องฟิล์มอีก
มาน้องฟิล์มน้องฟิล์ม
มีวีรกรรมก็คือช่วงอนุบาลครับไปแย่งของของเล่นเพื่อน
อ่า
ทีนี้เพื่อนโกรธก็เลยแบบมันเป็นรถไฟที่แบบไขลานอ่ะ
อ่า
ใช่แล้วก็มันมันมาแย่งผมหรือผมไปแย่งผมก็จำไม่ได้แต่ว่าสุดท้ายอ่ะมันเคลี้ยงแล้วก็เข้าตรงหัวคิ้ว
นั่น
เย็บไปห้า
มีเลือดอีกแล้วใช่ไหม
เอาออก
ใช่
โอ้ยเลือดอีกแล้วว่ะ
โอ้โหพี่เก่งยิ้มเลยแบบนี้
ถ้าตอนนั้นอยู่ด้วยกันนี่ไอ้เพื่อนนั้นโดนแล้วนะ
จริง
เออ
นี่คือมีแต่เรื่องเลือดๆในที่เล่ามา
เลือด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 ชอบมาก
วีรกรรมชายแท้
แต่พี่แอนยังไม่เลือดเลยวันเนี้ย
ทำไมอ่ะ
คั่วเอามาสักโค้นึง
ไม่ใกล้ด้วย
รอด
เวลาว่างๆของน้องทั้งสองคนเนี่ยทำอะไรกันบ้างอ่ะเดี๋ยวฟิล์มก่อน
เอ่อว่างๆผมจะมีชอบทำอาหารครับแล้วก็ออกกำลังกายนิดหน่อยเช่นว่ายน้ำแล้วก็เข้าฟิตเนส
อืม
สักครึ่งชั่วโมงครับเพราะว่าแค่นี้ก็เหนื่อยแล้ว
ทำอาหารด้วย
ใช่เป็นคนชอบทำอาหารครับ
อาหารประเภทไหนประเภทไหน
อร่อยด้วยอร่อยด้วย
Okay.
รอด
ทุกอย่าง
แล้วที่ถนัดถนัดเลยอ่ะอาหารที่แบบชอบทำมากอะไรคือทำแล้วแบบเอาให้แบบคนอื่นชิมแล้วแบบอร่อยอย่างเงี้ย
หมูทอดครับ
เอาหมูทอดอีกแล้วโปรดิวเซอร์
Okay.
เอาให้พี่แอนกินหน่อยสิหมูทอดเนี่ย
ยิ้มอีกแล้วโปรดิวเซอร์ยิ้มเลย
ไม่เกี่ยวกับทำเก่งแล้วล่ะไปซื้อมาที่มันหมักเสร็จแล้วใช่ไหมก็เลยมาทอด
ใช่ใช่หมักเหลือแค่ทอดอย่างเดียว
ไม่ไม่ได้เกี่ยวกับฝีมือแล้ว
อ่า
อ่ะแล้วของคุณพี่ๆแล้วครับผม
พีพี
ก็อย่างคล้ายๆกับฟิล์มก็เวลาว่างผมก็จะมีออกกำลังกาย
โอเค
อืม
บ้างนิดเดี๋ยวนี้ช่วงนี้ฟิตหน่อยเพราะว่าจะต้องถ่ายซีรีส์ก็เลยต้องฟิตนิดนึงครับผม
เฟสเฟส
อืมใช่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 ไม่เขาตอบอย่างนี้นั่งอยู่นี่ไงผมพูดไม่
อ๋อมีซีรีส์ด้วยนะ
อ่า
ดีดิเออ
เออ
ไปขับรถเล่นบ้างอะไรอย่างนี้แล้วก็ชอบตกปลา
อืม
พี่ถามหน่อยออกกำลังกายออกแบบไหนเล่นกีฬาประเภทไหน
ตกปลา
ก็ออกกำลังกายส่วนก็จะเป็น weight training ครับ ออกเล่นยก weight แล้วก็ cardio
ในร่มหรือเปล่า
ในร่มในร่มออกกำลังในร่ม
พี่แอนก็ยก weight นะ
ยก weight ท่าไหน
ดู ดูกล้ามเขาสิไอพี่แอนโชว์กล้ามหน่อยเร็ว
นี่
เออ
ไหนโชว์หน่อยเร็วเราว่า
มันมีท่าท่าฮิตอ่ะ
ห้องน้ำไป
เออ
เตรนโอเคแล้วทำแบบนี้ดูดิทำแบบนี้ทำแบบกล้องหน่อย
ไม่ใช่
เออ
อ่ะมาทีนี้เราจะมาถามกันว่าสเปคแต่ละคนเป็นยังไง เริ่มจากน้องฟิล์มก่อน
น้องฟิล์ม
ใครก็ได้เป็นผู้หญิง
ชอบคนใส่เสื้อสีฟ้าครับ ชอบคนใส่เสื้อสีฟ้า
君の虜になってしまえばきっとこの
ดีนะใส่เสื้อยีน
เฮ้ยพูดเล่นชอบชอบคนน่ารัก ชอบคนเอาใจใจใส่แล้วก็หรือไม่ใช่คนหล่อแล้วก็คนที่แบบเข้าใจเราใช่
พี่ก็เข้าใจฟิล์มนะ
เอา
君の虜になってしまえばきっと
รอดจิ้นมาจิ้นปลา
เฮ้ยผมจิ้นคนนี้ดีกว่า
เออ
ยอม
แล้วพีพีล่ะ
เขา
ถ้าแต่ก่อนก็จะชอบที่หน้าตาคือหน้าตาดีแล้วดูลุคดูอะไรอย่างนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเอออย่างพี่แอนเนี้ยก็คือน่ารักก็ถือว่าตรงสเปคเลย
รอด
ก็ชอบผู้หญิงที่น่ารักอ่าแล้วก็พูดไงดีอะ
แค่น่ารักเหรอ
เออมันไม่มีสเปคตายตัวที่แบบระบุออกมาได้ขนาดนั้นเออบางทีเราเดินไปเอ้ยคนนี้ชอบ แล้วเราเป็นคนชอบคนเยอะไงเราก็
น่ารักน่ารักษาหรือเปล่า
ระบุได้ อ่าใช่น่ารักษา
เขาเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้เขาบอกว่าหน้าคนหน้าตาไม่เกี่ยวใช่ปะ
ใช่
ในปัจจุบันนี้คือหน้าตารู้สึกว่า
โอเค
ไม่เกี่ยว
ไม่ค่อยละเป็นเรื่องนิสัยมากกว่า อยากจะดูเรื่องเวลา take time ไปเรื่อยๆแล้วแบบเออถ้านิสัยมันคลิกอะไรอย่างนี้ดีกว่า มันต้องเพราะมันจะอยู่ระยะยาว
พี่แอนพี่แอนมีเวลาบ้างปะ
มีมีตลอดเลย
ใช่ไหม
ชอบคนทำผมเขาดูแลเราได้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยชอบ
เลิศ
君の虜になってしまえばきっと
เขาชอบผมที่เราทำให้ไม่ได้ชอบเราหรือเปล่าอ่ะแล้วทีนี้พี่แอนจะถามว่าทั้งสองคนน่ะมีสถานที่ที่แบบว่าไปบ่อยๆไหมว่าเออไปที่ไหนแล้วแบบว่าคนที่ดูอยู่อะถ้าอยากเจอฟิล์มอยากเจอพีพีให้ไปเจอที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเริ่มที่น้องฟิล์มก่อน
ฟิล์มเป็นคนสายทำบุญแล้วก็มีอีกที่หนึ่งคือจอร์ดแฟร์
ทำบุญที่จอร์จแฟร์
ทำบุญจอร์จแฟร์เหรอ
ไม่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 ทำบุญก็คือทำบุญแต่ว่าถ้าจะเจอบ่อยๆก็คือที่จอร์จแฟร์ครับ
อ่าสาขาไหนอ่ะ
ลาดพร้าว
โอเค
แล้วที่จอร์จแฟร์ทำบุญได้ด้วยเหรอ
ไม่บุญก็คือทำบุญจอร์จ
ไม่
รอด
เขาบอกว่าเขาเป็นคนที่ชอบทำบุญแล้วก็แต่ว่าถ้าอยากจะเจอเขาอะ
อ๋อ อ๋อ sorry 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 sorry
ทำบุญก็คือทำบุญ
อ่ะแล้วพี่พีนะครับ
ก็เราเจอได้ตามบ่อตกปลาครับ
บ่อไหน
บ่อตกกุ้งหรือเปล่า
อ่าอีกที่หนึ่งก็จะเป็นนครปฐม
โอ้
ผมก็ชอบ
ไกลเลย
ทำไมทำไมถึงชอบไปนครปฐมอ่ะ
คือตอนเด็กแม่เนี่ยตอนเกิดก็เป็นความเชื่อของผู้ใหญ่ที่เขาแบบเอาลูกไปฝากที่วัดอะไรอย่างนี้ทีนี้แม่ไปฝากที่วัดไร่ขิง
อืม
แล้วเหมือนตอนเด็กที่บ้านก็จะพาไปวัดไร่ขิงบ่อย
อ่า
ตอนเด็กเราก็ไม่ชอบไปเพราะแบบเด็กอะพี่ก็ไม่อยาก
ไม่อยากเข้าวัดเข้าวาอะไรอย่างงี้มา
เล่นเกมแต่พอโตมาเหมือนเราแบบไม่รู้จะทำอะไรก็เลยไปขับรถเล่นนั่นแหละครับ
ดี
อ๋อแล้วก็มีที่หนึ่งเป็นคาเฟ่
คาเฟ่ไหนแถวไหน
นครปฐมเหมือนกันนครปฐมนี่จะดังเรื่องคาเฟ่คาเฟ่มันจะเยอะร้านกาแฟเปิดสวยๆอย่างเงี้ยหาได้
อืม
ชอบไปคาเฟ่ใช่ไหมแล้วแบบไปคาเฟ่คือเราดื่มเครื่องดื่มแบบกาแฟอะไรอย่างงี้ไหม
ครับผม ใช่ กาแฟใช่ครับผม
ชอบชอบดื่มอะไรอ่ะ
ก็จะเป็นเมกาโน่เย็นไม่หวาน
อุ้
Okay.
เมนูประจำ
ย
เอาชิบริกาสเนอร์
ผมเลย
อเมริกาโน่เย็นไม่
เยล
อ่าใช่
ว่า
หวานน้อย
ไม่นี่คาเฟ่
ไม่เอาหวานน้อยเลยเอาแบบไม่หวานเลย
คือไม่คืออันนี้ชอบดื่มอะไร
อ่าชอบดื่มมัคเชโน่ครับ
นะ
อ่า
ยังไงนะมัคคิอาโน่
มัคเคียโต้
เออ
โอเคโต
Okay.
ทำบุญก็คือทำบุญ แต่ว่าเป็นมุกเป็นมุกเป็นมุก
โอเคโอเค
อ๋อ
รอด
อ่ะชอบดื่มชอบดื่มมาเกียโต้ใช่ไหมโอเค
อ่า
แล้วพี่อ่ะ
เหมือนน้องเลย
อ่า
แอลกอฮอล์หรือเปล่า
ไม่แอลกอฮอล์ไม่ดื่มครับดื่มชอบดื่มแบบมาเกีย
อืม
เออชอบกินน้ำองุ่น
โต้เหมือนกัน เธอชอบอะไรเราก็ชอบแบบนั้นเอออ่ะต่อไปก็ให้น้องๆเนาะได้ฝาก
เออ ใช่ให้น้องๆแบบ
ฝากตัวเอง
ฝากตัวเองกันหน่อย
ฝากตัวเองฝากแบบว่าให้กับผู้ชมทางบ้านเนี่ยได้แบบว่าเออแบบอุ้ยน่ารักอ่ะน่าติดตา
อ่า
ให้น่าติดตามไป
มมากอะไรอย่างเงี้ยแบบอ่ะพีพีเลยเริ่ม
ให้พี่ๆเลย
อ่ะก็ถ้าอยากรู้จักพีมากขึ้นนะผมอยากติดตามว่าวันๆเนี่ยพีทำอะไรบ้างนะครับผมก็ไปดูทางโซเชียลมีเดียของพีต่างๆได้เลยพีก็จะลงแบบเล่นกับหมายังไงไปเรียนที่มอมีอะไรบ้างอะไรอย่าง
อืม
อ่า
นี้ก็ติดตามได้ทางช่องทางต่างๆครับ
อ่าตาฟิล์มแล้วจัดการเลยครับ
เอ่อถ้าอยากติดตามฟิล์มนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ชีวิตประจำวันการทำอาหารออกกำลังกายเล่นกีฬาอะไรก็ตามแต่นะครับให้ติดตามได้ที่โซเชียลมีเดียนะครับ
อืม ครับอ่ะทั้งคู่ทิ้งท้ายด้วยความว่าติดตามด้วยโซเชียลมีเดียนะครับผม
อ่า
อ่ะฝากเลยฝาก
ฝากเลยฝากเลยมีพื้นที่แล้ว
ฝาก
ถึงตาผมครับขอตัวใหญ่ขึ้นตรงนี้นะครับผม
เออ
ไอ จี
เออ
เลย
ผมนะครับ P P P R N T P สามตัวตามด้วย R N T ครับผม
โอเคฟิล์มนะครับ
ส่วนของผมไม่ต้องพูดครับ
ทีม
<laughs> แค่ดีดก็ขึ้นแล้ว
เออรอด
Okay.
เปลืองเสียงไม่ต้องเปลืองน้ำลายวันนี้เข้ามาตึงอีกแล้ว
โอเค วันนี้เราทั้งคู่เนาะพี่แอนรวมถึงคุณผู้ชมเนี่ยก็รู้จักน้องๆมาพอหอมปากหอมคอละ
ใช่ ชุ่มฉ่ำ
ชุ่มฉ่ำหัวใจกันแล้วเนาะ
ใช่
อ่ายังไงก็ฝากไปติดตามน้องๆต่อที่โซเชียลมีเดียของน้องๆด้วยนะครับผม
ใช่
แต่ว่าก่อนไปเนี่ยได้ข่าวว่าทั้งคู่เนี่ยเล่นซีรีส์
อ่าให้ฝากซีรีส์เลย
อ่า ให้ฝากซีรีส์ก่อนเลยอ่ะพีพีก่อนเลย
ขออนุญาตช่องขายของนะผมก็ ผมพีพีนะครับมีซีรีส์ที่เคยเล่นไปแล้วนะครับฟ้าลั่นรักซึ่งตอนนี้ก็
อ่า
on air อยู่ทาง YouTube นะครับผมช่อง Safe Studio Official อย่าลืมไปดูกันนะครับผมแล้วก็เร็วๆนี้จะมีผลงานใหม่นะครับผมซีรีส์เรื่อง
Okay.
Boy of God นะครับผมซึ่งครั้งนี้ผมรับบทเป็นปูนะครับผมจะเป็นยังไงไปดูกันนะครับ
อ่า
จ้าอ่าน้องฟิล์มอีก
อ่าฟิล์มนะครับ
เอ่อตอนนี้มีซีรีส์เรื่อง Boy of God ครับเหมือนพีพีเลย
Okay.
เหมือนกันเลยนี่หว่า
ใช่มาด้วยกัน
ได้
เอ้าโหไม่รู้
เราอ่ะโอ้โห ผมรับบทเป็นเต่านะครับ
อ่าก็พบกับพีพีกับอ่าฟิล์มเนี่ยเรื่องซีรีส์เรื่อง
อ่า
Boy of God นะครับกับบทปูแล้วก็
อ่าออฟกอส
เต่า
เต๋าอ่าแล้วก็ก่อนจะจากกันไปนะครับผมเป็นธรรมเนียมของรายการนี้เลยนะครับผมโดยที่ตอนแรกเนาะพี่แอนจะพูดแบบว่าอุ้ย
เต๋า รายการเรา ครับ ว้าเสียวแต่เราจะไม่พูดแล้วไง
เสียวใช่ไหม ใช่ยกบทบาทความเสียวเนี่ย
เรามีคนหล่อๆมาแล้วให้เขาพูดแทน
ใช่
มาเริ่มเลยคุณเซฟ
เออเออเออ
อ่ายังยัง
ยัง
ยัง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 อย่าล้วงกันก่อนอย่าล้วงกันก่อน
เออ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  เออเออใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เอาใจเย็นโอเคไป
อ่า เห็นไหมพี่แอน
ไว้กันต่อ
ไว้กระตา
อ๋อเสีย
ไงก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่ติดตามมาจนจบจนได้นะครับผมกับ อี พี นี้ครับผมกับน้องพีพีแล้วก็น้องฟิล์มขอบคุณมากครับบ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์
กด subscribe
และสั่นๆที่เรียกว่ากระดิ่ง ให้กับรายการวัยกระเตาะ
โอ้ยเสียว บาย ชอบดื่มมัคเคียโน่ครับ
ฮะ
อ่ามัคเคียโน่
ยังไงเนี่ย
มัคเคียโต้
เออ
เกโต
ทำไมทำไมชอบทำไมชอบก็แถวนี้เลยพี่เนี่ยนี่กู
ห้าสี่สามไปค่ะ
อ่ะแล้วฟิล์มล่ะ
เอ่อถ้าอยากดูฟิล์มทำอาหารนะครับ ให้อ่าอะไรนะบุญก็คือทำ
วัยกระเตาะ
เสียว